สวัสดีครับแฟนคลับน้องหญิงครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับ ช่องนาย ชาแนล ครับมาเบิ่ง ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับวันนี้ช่างเข้ามาทำงานนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับนะครับก็จะพาไปติดตามรับชมกันนะครับ นี่ล่ะพี่น้อง ช่างด่วนกับเพิ่งเข้ามาครับมื้อนี้เมื่อวานกับเพิ่นบ่ได้เข้ามาทำงานนะครับเมื่อวานเพิ่นบุญ นะครับ บุญข้าวสากนะครับช่างเพิ่นก็เลยหยุดนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับว่าความคืบหน้าฮอดไสแล้วครับมื้อนี้ กำลังจับเสียมนะพี่น้องนะครับเตรียมก่อนสิฉาบนะครับ ก่อนสิฉาบจับเสียมก่อนนะครับ นี่ครับภายใน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งภายในครับ นี่พี่น้องครับ ภายใน นะครับจับเสียมไปแล้วพี่น้องนะครับ จับเสียมไปแล้วเหลือแต่ฉาบนะครับ อันนี้ก็จับไปเรียบร้อยนะครับ พูดพี่น้องสั่งปูนมาแล้วครับปูนสาบ สแลนคุ้มอยู่ครับ สั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เบิ่งภายในห้องนี้ก็ห้องใหญ่ครับห้อง นอนได้หลายคนเลยนะครับ ห้องน้ำกับห้องใหญ่ห้องน้ำภายในตัวครับ สิปูกระเบื้องจนสุดฝ้าหมดเลยพี่น้องเฮ็ด ขายเฮือนใหญ่เลยนะครับ ปูกระเบื้องจนสุดพุ่น นะครับแต่ฝ้ายังมันได้เฮ็ดให้เพิ่นสาบก่อนนะครับ มาเบิ่งอีกห้องหนึง อีกห้องนี้ก็จับเสียมไว้เรียบร้อยครับห้องนี้ จับเสียมมาเรียบร้อยครับ คมแห้งครับพี่น้อง เบิ่งโครงสร้างภายในครับ ให้พี่น้องไปติดตามรับชมกันนะครับ จะไปเบิ่งอีกห้องครัวครับพาไปเบิ่งอีกห้องครัว
แล้วก็ จะเล่นข้างในเป็นเล่นไหนมันจะมี
นะครับเบิ่งภายในภายนอก นะครับมาเบิ่งห้องครัวตอนนี้กำลังสร้างกำลังเทนะครับเทขอบหน้าต่างนะครับเททับหลัง หน้าต่างกับบานใหญ่ๆพี่น้องเปิด ไว้จะเปิด หน้าต่างลมพัดเข้ากินข้าวนะครับ เอาโต๊ะ ข้าวมาว่างนี่ก็ได้นะครับ สร้างกำลังก่อพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เทเหล็กเส้น เหล็กที่ ใส่นะครับทับหลังใส่เสริมนะครับแล้วค่อยเทปูนลงไปเทื่อหนึ่ง
ไปหลายครับ7 เมตร
มองโครงสร้าง ข้างบนก็เดินท่อไฟสีดำหมดแล้วพี่น้องนะครับ เดินท่อแล้วแนมบ่เห็นเลยครับนี่ เพราะมัน เขาก็เหล็กแห้งนะครับ สีดำ เบิ่งข้างในพี่น้อง สั่งด่วนลงมือเองเลยมัน
ไม่
นี่เป็นของต่างบ้านใหญ่ๆพี่น้องไว้สำหรับลมนะครับ
วันนี้คือจิบกลางละ วันนี้คือจิบกลางคนเบิ่งละ
ไหนเงินเนาะ
เงินพร ร้อย
ว่านห้องจริงๆเลยว่าบ่ได้เงินบ่ได้เป่าอยู่ล่ะ บ่ยิ้ม มันบ่เขาเป่าบ่ยิ้มบ่
เพื่อนคุณมาตอบนะ
ยอมตกเนาะ
ตอบมา
ยอดตกบ่ยิ้ม
ยัง
ได้จมปากจมปากเรา จมไม่ครับ คนนอนแล้วคน เมื่อยเลย
นี่คือข้างหลังครับพี่น้องนี่ข้างหลังบ้าน มองนี่ก็ลมนี่ครับพัดเข้ามาเย็นสบายนี่ครับ
ยกขึ้นได้ ยกขึ้นออกทาง
ลมดีพี่น้อง อันนี้กำลังก่อ อิฐมวลเบากำลังก่อเสริมขึ้นอีกพี่น้อง
มาตอกด้ามมันเลย
นะครับ เอานี่ก็จะเป็นตั้งรับ นะครับ เลยพี่น้อง ต่างๆก็จะเป็นนะครับ สีดำหรือสีขาวก็รออีกรอบหนึ่งครับรอเบิ่งนะครับ รอติดตามพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าไปพ้อกันใหม่ วันนี้ก็สิเดินทางไปบุรีรัมย์ครับไปมอบบ้านให้ลูกค้าครับ ก่อนสินะครับ เราเอาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ